ต่อผิวพรรณของเราอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ให้เรานำใบสะเดาไปปั่นหรือว่านำไปบดนะคะ หลังจากที่
สวัสดีค่ะ พบกันกับมุกอีกแล้วนะคะ กับช่องของ Mook Berry Channel ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรเด็ดให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ สูตรนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวใสยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะ ส่วนสูตรในวันนี้จะเป็นสูตรเกี่ยวกับอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
สูตรที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือใบสะเดานะคะ ใบสะเดาเขาก็มีประโยชน์ต่อผิวพรรณของเรานะคะ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยในเรื่องของสิว ช่วยในเรื่องของจุดด่างดำนะคะ ช่วยในเรื่องของฝ้ากระ แล้วก็ทำให้ใบหน้าขาวใสยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปเปิดดูใน Google ได้นะคะว่าสะเดาเขามีสรรพคุณต่อผิวพรรณของเราอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ให้เรานำใบสะเดาไปปั่นหรือว่านำไปบดนะคะ หลังจากที่เรานำไปบดหรือว่านำไปปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คั้นเอาน้ำของสะเดานะคะ หลังจากที่เราคั้นเอาน้ำของสะเดาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำของสะเดา ส่วนกากของสะเดาก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เราสามารถที่จะนำมามาร์กหน้าหรือว่าพอกหน้าของเราได้ด้วยนะคะ ขั้นตอนวิธีทำก็ให้เราใช้น้ำของสะเดา หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ มุกจะใช้ หนึ่ง ช้อนชาก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เจลว่านหางจระเข้นะคะ ถ้าไม่มีเจลว่านหางจระเข้ก็ใช้เป็นว่านหางจระเข้สดนะคะ เจลว่านหางจระเข้เราจะใช้ สองถึงสาม ช้อนชา หรือถ้าเราอยากที่จะให้เนื้อครีมเข้มข้นกว่านี้เราก็เพิ่มปริมาณเข้าไปอีกนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้วิตามิน อี นะคะ ถ้าไม่มีวิตามิน อี ก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือจะใช้เป็นเบบี้ออยล์ก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรายิ่งขึ้นนะคะ ก็ใช้วิตามิน อี หนึ่งแคปซูลค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะผสมวิตามินซีลงไปด้วยนะคะ ถ้าไม่มีวิตามินซีก็ไม่ต้องใส่นะคะ หรือถ้าใครไม่แพ้น้ำมะนาวก็ใส่น้ำมะนาวแทนได้นะคะ หรือจะใส่เป็นน้ำส้มก็ได้ค่ะ วิตามินซีเราจะใส่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาค่ะ ก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็หากระปุกเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ เราจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะ จะได้เก็บไว้ใช้ได้นาน หรือว่าจะเก็บตามอุณหภูมิห้องก็ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ
นี่นะคะ ขั้นตอนวิธีการใช้ก็ให้เราทาบำรุงผิวหน้าของเราได้ทั้งช่วงตอนเช้าแล้วก็ช่วงก่อนนอนเลยนะคะ ก็ให้เราทาให้ทั่วผิวหน้าของเราเลยนะคะ เนื้อครีมของเขาคือจะนุ่มมากๆเลยนะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทาทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ ในช่วงของตอนกลางวันก็เหมือนกันนะคะ ทาในสูตรนี้เสร็จแล้วก็ทากันแดดแต่งหน้าได้ตามปกตินะคะ สูตรนี้เพื่อนๆก็นำไปทดลองทำกันดูได้นะคะ เป็นสูตรที่ไม่อันตรายนะคะ เป็นสูตรที่ดีอีกสูตรหนึ่งเลยนะคะ มีหลายคนที่ทำในสูตรนี้แล้วบอกว่าดีนะคะ แล้วก็นำมาแชร์ต่อนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยมันก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ